กุ้งจ่อมครับผมนะ มีกุ้งจ่อมแล้วก็มีไข่เจียวนะครับ แค่นี้แหละครับ พอดีได้กุ้งจ่อมมาครับพี่น้อง พี่ๆเพิ่นส่งมาให้ครับ ก็เลยยำครับผมมื้อนี้ ไปครับลงมือกันครับพี่น้อง กุ้งจ่อมตักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้มันยังบ่สุกเด้อครับ ผมสิเอาไปคั่วซะก่อนครับผม บางคนมักกินสุก บางคนมักกินดิบ ก็แล้วแต่ผู้มักครับ เฮาตั้งกระทะขึ้นให้มันเดือดมันร้อนนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งจ่อมเฮาลงไปครับ คั่วไปสักพัก กะว่ามันเริ่มสุกพอดี เฮาจังค่อยเอามายำครับพี่น้อง บ่ต้องคนแฮงเด้อครับ เฮาเทลงไปก็ค่อยๆเคี่ยค่อยๆคน เพราะว่ากุ้งมันตัวน้อยพี่น้องเป็นกุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละครับ ตัวน้อยๆพอคอหล่อแค่แหล่อยู่ครับ คนเบาๆครับผม พอเริ่มเดือดได้ที่ก็ถือว่าสุกแล้วครับ ไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยมายำครับพี่น้องทีนี้ แล้วเฮาก็เตรียมเครื่องไว้ยำครับ หอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้เด้อครับพี่น้อง หัวสิงไคนะครับ แล้วก็หมักพริก แล้วก็หมักนาวเตรียมไว้เพื่อมันบ่ส้มครับ แล้วก็ข่าหั่นบางๆเอาไว้ซอย มื้อนี้ผมบ่มีมะเขือคืน ก็เลยใส่มะเขือธรรมดาเฮานี่แหละครับแทนพี่น้อง ทีนี้เฮาก็มาหั่นมาซอยเครื่องเฮาเตรียมไว้ครับ นานแล้วครับบ่ได้กินกุ้งจ่อม ก็หลายปีเติบครับผม มื้อนี้พอดีพี่เพิ่นส่งมาให้ ก็เลยจัดการครับ หั่นซอยเตรียมไว้ให้มันหมดทุกอย่างครับ แค่นี้แหละครับ เครื่องยำเฮาก็บ่มีหยังหลาย ง่ายๆครับพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ผมบ่มีหอมแดงครับ ก็เลยใส่หอมแขกหัวน้อยแทนครับพี่น้อง ใส่แทนกันได้ เพราะว่ารสชาติกลิ่นมันก็ใกล้เคียงกันครับ ส่วนมักพริกครับ แล้วแต่ผู้มัก มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ก็เลือกใส่ตามใจเจ้าของเด้อครับผม มะเขือคืนบ่มี ก็ใส่มะเขือธรรมดาเฮาแทนก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มสีสัน พอให้ได้ยำครับพี่น้อง มักนาวก็หั่นเตรียมไว้ครับพี่น้อง เพราะว่ากุ้งจ่อมเฮายังใหม่อยู่ เพื่อมันส้มบ่ถึง เฮาก็ใส่ได้ครับ เครื่องยำเฮาก็มีแค่นี้ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาทุกอย่างเทลงใส่กุ้งจ่อมเฮาแล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปครับ เฮาก็เติมน้ำอุ่นลงไปครับพี่น้อง แนะนำว่าเป็นน้ำอุ่นเด้อครับ ถ้าน้ำเย็นเดี๋ยวมันสิขี้เหี่ยเดี๋ยวมันสิท้องเสียครับผม ใส่ลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับผม แล้วทีนี้เราก็ลองชิมเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าเราสิได้ปรุงรสชาติต่อไปครับผม รู้สึกว่ายังบ่ค่อยส้มครับพี่น้อง กุ้งจ่อมมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามันยังใหม่อยู่ ผมก็เลยต้องใส่มะนาวไปจักซีกหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสจักครึ่งช้อนชาครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มความนัวความแซ่บครับผม ซีมเบิ่งอีกจักรอบครับพี่น้อง รสชาติถือว่าแซ่บใส่ได้แล้วครับผม นี่แหละครับหน้าตากุ้งจ่อมหรือว่ายำกุ้งจ่อมเฮาครับ ไข่ทอดกระทอดเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยครับพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ กุ้งจ่อมครับผมนะ มีกุ้งจ่อมแล้วก็มีไข่เจียวนะครับ แค่นี้แหละครับ บ่ย้ายมื้อขี้คร้านครับผม เฮ็ดแล้วก็อยู่ในครัวเลย นะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องครับ กุ้งจ่อมพอดีพี่ๆเพิ่นส่งมาให้นะครับ ก็เลยเอามายำ
ทุกๆครั้ง
อื้อหือ
ที่หันหลังจากรักเรา ต้องเดินหน้าเศร้า
เสียดาย เสียดายที่เฮาบ่มี มะเขือคืน หรือว่ามะเขือเหลืองนะครับ มันก็สิได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง แต่มื้อนี้ผมก็ใส่มะเขือ ธรรมดาเฮานี่ล่ะไปแทนครับ อื้อหือ รสชาติมันก็จะมีความ ส้ม เค็มๆนะครับเฮาก็แค่มายำตืม โตกุ้งก็บ่ค่อยเห็นหรอกพี่น้องมันตัวน้อย นะ เป็นข้อลอกแค่แรกใส่ผักใส่หยังเข้าไปกับ มันสิเละๆไปนำกันนั่นล่ะ ทีแรกก็ว่าสิยกสิย้ายเข้าไป นั่งกินข้างในนะครับ แต่มันขี้คร้าน พอนี่มันแล้วใหม่ๆฮ้อนๆปุ๊บมันก็สิได้อรรถรสในการกินครับ
ไปไผไปมันไปตามความฝันที่มันเป็นจริงได้ ทางของอ้ายมันฝุ่น มุนอุยปุยถ้าลุยไปไปใส่ก็ไปอยู่กับอ้ายมันบ่เป็นตา
กินไป
จบสำ
เหงื่อก็ย้อยไป
บ่แม่นแนวสิฝืนทนไอ้คำว่า
หาแนวยากให้เจ้าของ
ฮัก
หม่องมีบ่นั่ง โอ้แซ่บครับ กุ้งจ่อมนี่ บางคนเพิ่นก็มักกินแบบดิบๆเนาะครับถ้าท้องไส้เพิ่นดีก็กินแบบดิบก็ดีไปแล้วแต่ผู้มัก แต่อันนี้ผมเอามาคั่ว มาคั่วให้มันสุกซะก่อน นะครับ แล้วค่อยมายำ <coughs> ของแบบนี้ก็แล้วแต่ผู้มัก เนาะ
ซา
เพราะว่ากุ้งน้ำจืดกุ้งอย่างกุ้งน้อยๆพวกนี้มันพยาธิมันหลายตัวพี่น้องนะ
บ่ต้อง
อันนี้ก็บ่ว่ากันมักไผมักมันเนาะครับ
พอสำคี ให้มันกลายเป็นไง ลอย
ข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บพี่น้องอ่ะ
บ่ต้องเป็นห่วงทางพี่บ่พอตาย
อืม คือจะกินมกปลายอน นะ เดี๋ยวมื้อแลงผมจะไปตลาด
ขอบใจหลาย
ไปซื้อปลายอนมาจัก
ที่เจ้าเคยฮักอ้ายย้อนฮักเจ้าเมิดใจ
ครึ่งกิโล มาหมก นะ
ฝืนไล่ให้หนีไป
อืม
ให้เจอคนที่ดีกว่าที่เขาดูแลเจ้าได้ พอความฮักครั้งใหม่โชคดีเด้อลา
ส้มๆเค็มๆ กินกับทอดไข่ มันก็เข้ากันดีครับ นะอืม
เมื่อฮักเฮามันมาถึง
กินเพื่อสุคนคือเก่าครับมื้อนี้
บ่เป็นจัง
เดี๋ยวสิไปตลาดซื้อปลายอน
มันทิ่มไปซะ
อร่อยไม่ซ้ำ
ให้มันกองอ้อยเยาะ ให้มัน
จำสูตรไม่ได้ครับผม
บ่ต้อง
แซ่บพี่น้อง
กับหัวใจพอสำคี ให้มันกลายเป็นไง ลอยหายไปมิดซิลีบ่ต้องเป็นห่วงทางพี่บ่พอตาย
อืม